สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวเมียนมาอวดรวยชีวิตดีในโลกโซเชียลที่แท้รวยทิพย์เป็นแค่คนใช้ เมาส์กันสนุกทั้งโลกออนไลน์เมื่อเว็บไซต์เอเชียวันของสิงคโปร์รายงานว่ามีเรื่องราวของหญิงรายหนึ่งตกเป็นประเด็นฉาวบนโลกโซเชียลมีเดียรายงานว่ามีเรื่องราวของหญิงรายหนึ่งตกเป็นประเด็นฉาวบนโซเชียลมีเดียหลังมีหญิงอีกรายออกมาแฉอย่างดุเดือดอ้างว่าเธอเป็นเจ้านายของหญิงรายนั้นโดยหญิงสาวที่แฉระบุว่าเธอจับได้ว่าสาวรับใช้ของเธอใช้ชีวิตแบบโลกสองใบหลอกลวงผู้คนบนโลกออนไลน์ว่าเป็นคนรวยมีชีวิตดีแต่ในชีวิตบนโลกความเป็นจริงกลับเป็นเพียงแค่สาวรับใช้ตามรายงานระบุว่าหญิงที่ระบุชื่อว่านาน่าเป็นผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปวิดีโอเผยวีรกรรมของสาวใช้ลูกจ้างชาวเมียนมาโดยกล่าวหาว่าสาวใช้รายนี้แอบขโมยข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของเธอไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับรวมไปถึงชุดชั้นในเพื่อใส่ไปถ่ายอวดลงบัญชีโซเชียลของตัวเองทั้งทาง Facebook และ TikTok ซึ่งเธอจับได้หลังจากที่พบว่าเสื้อผ้าของเธอเหล่านั้นถูกระเบิดไซส์จนปริจากการที่มีคนพยายามยัดตัวลงไปทางนี้นาน่าแฉต่อไปว่าลูกจ้างรายนี้ยังโพสต์ TikTok สร้างภาพการใช้ชีวิตว่าเป็นนักศึกษามีเงินมาเรียนที่สิงคโปร์ส่วนบ้านที่ถ่ายให้เห็นเป็นอพาร์ตเมนต์เช่าของตัวเองนั้นแท้จริงแล้วเป็นบ้านของเธอลูกจ้างรายนี้มีโอกาสมาอาศัยเพียงเพื่อทำงานบ้านแต่กลับใช้แอบอ้างว่าเป็นที่พักของตัวเองอีกทั้งยังแอบใช้รถของสามีเธอถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok และทำให้เบาะรถเสียหายด้วยทางเจ้านายรู้สึกตกใจเมื่อรู้ความจริงของลูกจ้างรายนี้เนื่องจากที่ผ่านมาก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีทั้งซื้อของขวัญมีของฝากมาให้ตลอดและยังเคยพาไปทานข้าวที่ร้านอาหารดีๆเพื่อฉลองวันเกิดไม่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้ลูกจ้างสาวเกิดความทะเยอทะยานแบบผิดๆมาสร้างเรื่องราวหลอกลวงคนอื่นเช่นนี้สำหรับจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้านายรายนี้รู้สึกไม่สบายใจคือเธอจับได้ว่าลูกจ้างแอบมาหยิบของใช้ของเธอและโกหกหลายครั้งเมื่อจับได้เธอก็บอกให้หยุดและยังให้โอกาสแต่ลูกจ้างสาวก็ยังทำต่อจนเธอจับได้ว่าแอบมาขโมยของเธอถึง3ครั้งแต่ลูกจ้างสาวกลับแสดงความโกรธแค้นถึงขั้นขู่ว่าจะกระโดดลงมาจากอพาร์ตเมนต์ของเธอกระทั่งในที่สุดลูกจ้างสาวรายนี้ก็ถูกส่งตัวกลับบ้านของเธอแต่เธอไม่ยอมลบบัญชีโซเชียลและยังสร้างคอนเทนต์หลอกลวงผู้คนต่อไปเรื่อยๆทำให้ทางนายจ้างต้องออกมาเปิดโปงความจริงและขู่ว่าจะไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอย่างไรก็ตามภายหลังจากคลิปวิดีโอการแฉลูกจ้างสาวครั้งนี้ถูกเผยแพร่และแชร์ต่อกันออกไปผู้ใช้โซเชียลก็ให้ความสนใจเข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์มากมายจนกลายเป็นประเด็นไวรัลร้อนแรงแต่ต่อมาคลิปวิดีโอเหล่านั้นก็ถูกลบหายไปทั้งหมดและไม่แน่ชัดว่าสถานการณ์หลังจากนั้นเป็นอย่างไรต่อไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ